สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมกับประเทศ Someday ครับ วันนี้ก็จะมาเป็นไกด์หนึ่งวันให้กับประเทศ Someday จะมีอะไรบ้างเชิญรับชมเลย อย่างแรกก็ มาจะแจกของนะ เรายืนตรงนี้แหละ เนี่ยยืนแบบผู้หญิงคนนี้ แต่งตัวจะแจกบล็อก สักอย่างหนึ่งนี่แจกบล็อกอันนี้ เอาไปขายก็ได้นะ หรือเปิดก็ได้แล้วเลย คนที่คุณจะผ่านไม่ได้ก็ ดูดวง ไป แล้วเรามัน มีเสน่ห์ด้วยไง ได้อะไรมาดู โอ้ย โต เป็นคนค่อนข้างหล่อนะ แล้วก็ รวยด้วย โอ้โห ถูกต้องเลย จริงว่ะ ของจริงว่ะ ของจริงว่ะ อย่างแรก ที่ทำก็ ไปรถก่อน ซื้อรถ เดี๋ยวจะพาไปซื้อรถ นี่เลย ตรงนี้ ร้านรถก็อยู่ประมาณ นี่นะ ขาวๆนี่ ไหนวะ นี่ ไป พาไปร้านรถกัน มา แล้วก็ถึงร้านรถเป็นที่เรียบร้อย รถที่ผมแนะนำก็ จะพาไปดู เป็น รถ เฮ้ย นี่ไง เลื่อนลงนะ รถผู้เล่นใหม่อ่ะ เขียนว่ารถผู้เล่นใหม่อ่ะ อันนี้ นี่แหละ 5,000 แรงด้วย เก็บได้10โลอ่ะ งานที่แนะนำก็เหมือง เลย จะพาไปสอนวิธีรีโหลดก่อน เฮ้ย ลืมปลดล็อกรถ พาไปรีโหลด หลอดแรกก็ คือหลอดอาหารนะ เห็นไหมล่าง กลมๆแรกก็ คือ หลอดอาหารนะ หลอดที่สองก็คือหลอดเบียร์ เบียร์ทางใหญ่ก็กินได้เลยนะ แต่เบียร์ทางเล็กก็ต้องมากินกระลาดกลางนั่นเอง โอ๊ย รถแรง หลอดที่สามก็คือ หลอดอาบน้ำ เนี่ย หลอดอาบน้ำอยู่นี้ เห็นไหม ขาวๆในแบบ นี่ขาวๆในแบบนี้ ที่เป็นรูปงงๆอะไรอย่าง เข้าไปข้างใน สามารถกดดีได้เลย อย่างแรกก็ไปซื้อสบู่ก่อนนะ ก่อนจะอาบน้ำอะ ถ้าคุณไม่มีสบู่ก็ซื้อไม่ได้ อาบน้ำไม่ได้นั่นเอง นี่ อันละ500มีเบียร์แล้วก็โจ๊ก นี่ซื้อโจ๊กมาแล้วก็มาหุงตรงนี้ได้ ต้มเลย ไม่หุง นี่ตรงนี้ชายสีหัวฟ้าเนี่ย ไป ขอเทสก่อนว่ามัน แจกฟรีอาหารนะเนี่ยอาหารเนี่ย ไม่รู้มันกินตรงนี้ได้เฮ้ยมันกินได้ตรงนี้ ต้อง รอนานไหม รอนานเลยแหละ ขับไม่ได้ด้วย เดี๋ยว พับตอนที่กินเสร็จหรือแดงเสร็จก่อนละกันไป มาก็กินเสร็จเป็นที่เรียบร้อยก็ จะพาไปรีหลอดที่สองก็รีหลอดที่สองก็ คืออันนี้นะนี่ ไอ้โล่นี่ กดตัว E ไปแล้วก็
ส่งที่เท้ารถหน่อยได้ไหมครับ
กดเบียร์ แล้วก็เปิดกระเป๋า นี่ ก็จะได้อันนี้มากดกินนะหลอดสองอะ แล้วก็หลอดสามแล้วกลมๆก็ไปซื้อสบู่เหมือนเดิมไก่โล่น ตรงนี้ พาไป ข้างใน หรูๆเลยโรงแรม นี่เจอ ผู้ชาย นี่ไง เจอพี่หน้าลิง ก็ใส่เกงเดียวกันด้วยไง ก็ จะว้าไปตอนที่ อาบน้ำเสร็จก่อนละกัน ไปก็อาบน้ำเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะ พาไปทำงานแบบ ได้วันละ ล้านอ่ะเป็นล้านอ่ะ รวยอ่ะบอกเลย ฟาร์มไม่กี่รอบก็รวยแล้วอ่ะ ไปเดี๋ยวจะพาไป งานก็คืองานเหมืองนะแบบรวยอ่ะ วันละเป็นล้านอ่ะงานเหมืองก็อยู่ตรงเนี้ย เดี๋ยวจะ บอกนี่ตรงนี้เลย นี่เอาวันนี้ ตอนแรกเราต้องไปซื้ออุปกรณ์ก่อนนะ มา ก็นี่ไง เปิดไปทีก็มาถึงหน้าเหมืองแล้วนะ ที่เราก็ขับถึงเลนด้วย รถมันซิ่งเกิน ธรรมดาของรถซิ่ง รถแรงไง นี่เอ้ยรถแบกไม่อยู่อย่างแรกก็มาซื้อตรงนี้ ซื้ออุปกรณ์ทำงาน ไหนวะใช่ไหมตรงนี้ไง นี่ซื้อมาเดียวพอต้องซื้อเยอะ แล้วก็ เฮ้ยจะล็อกรถทำไมวะ แล้วก็มาขุด ตรงนี้ วันนี้แบบ ดูดิอยู่กันเต็มเลย แบบพวกมดงานอะ ดูดิ เห็นมดงานไหมล่ะ ตรงนี้ AFK นะแบบกด E ค้างอะกด E ค้างได้เลยเนี่ย นั่นกดอะไรเลย แค่กด E ค้างเดียวอะออโต้ฟาร์มแม่ จะไปดูที่นี่ให้แบบพวกแปรรูปอะ พวกแปรรูปโพหินโพเพชรอะ หินถ้าได้แบบถ้าโพหินมาก็ ถ้าโพแล้วได้หินมาก็กดทิ้งแม่งเลยแม่งไร้ประโยชน์ อันละ10 บาทเอง นี่ที่โพหินนี่ที่โพอยู่นี้โพเป็นเศษนะแบบปลาเหมืองมาโพแล้วได้เศษ อยู่ตรงนี้ คนที่ยืนเนี่ยแล้วแบบ ได้เศษพวก เพชรพวกทองมาก็ เอาไปแปลอีกทีนึงอ่ะ เอาไปแปลอีกทีตรงนี้จะพาไป ไหนวะ มาแฮะ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เดี๋ยวพาไป แต่ถ้าได้มาก็ เดี๋ยวเพิ่งเอาไปขายนะ แนะนำเลย เอาไปตีตู้ก่อน ตีตู้ต้องตีตู้ ไม่ได้เก็บของเยอะๆอะ ดีบอกเลยดี ขับรวยๆอ่ะ งานเนี้ย ไปเดี๋ยวข้ามตอนที่ ถึงที่โพเลย มาแล้วก็ตัดมาตรงที่โพนะแต่เนี่ยสามารถฝากได้นะฝากรถ กับพวก NPC แต่เราจะไม่ฝาก เพราะเรารุ่นใหญ่ไง แค่เรารถก็พอไม่ต้องปลหรอก พาเข้ามา แบบเป็นรวยเลยงานเนี้ยเดี๋ยวพาไปดูในบัญชีเนี่ย ในบัญชีก็มีเนี่ย2 ล้านอ่ะ เข้ามาได้แป๊บเดียว นี่อันนี้ก็คือ โคเมทันนะ โคเมทัน อันนี้น่าจะเป็นเหล็ก เดี๋ยวจะบอกว่าเหล็กฟาร์มตรงไหนนะ อันนี้ก็ทองน่าจะทองไม่ก็เพชรเนี่ย โพเศษเพชร ส่วนอีกอันหนึ่งก็ เป็นทอง นี่ คนนี้ มีอะไรมากสำหรับคนที่อยากได้เหล็กอยากฟาร์มเหล็กนะแบบ ต้องใช้ตีตู้เลยมั้ง น่าจะต้องใช้เดี๋ยวพาไปดูที่ฟาร์มเหล็ก ฟาร์มเหล็กก็ น่าจะอยู่ตรง ไหนสักที่หนึ่ง จำไม่ผิด ตรงนี้นี่ไงตรงสีฟ้าเนี่ย ข้างๆนี่เลย ข้างๆพาวรถ เฮ้ย นี่ไงรถได้แล้วตัวร้าย ตัวร้ายมันปลดล็อกไม่ติด นี่ถ้ามันเป็นเสียงอย่างนี้ไม่ต้องตกใจ คือรัดเข็มขัด ตอนนี้ขัดนะเนี่ย ก็กด ตัว B พื้นฐานง่ายๆ แต่รถแม่งจะเลยตลอดเลย มันจะแรงตลอดเลยรถเรา เนี่ย ขับดีๆไม่ชอบเลย นี่มาถึงแล้ว ฝากรถตรงนี้นะแต่เราจะไม่ฝาก เราจะไปสอนดูนี่ พวกเศษรถเนี่ยอยากได้ก็กด E เอา อันนี้ฟาร์มมือนะไม่ฟาร์ม auto รอมันมีเนี่ยขึ้น E ก็กด งานต๊อกแต่ ก็น่าจะเป็นส่วนประกอบในการตีตู้ พาไปเลเวลเลยแล้วกัน เลเวลเลเวลเลเวลหรือเลเวลนี่แหละ ไม่ถูกเหมือนกัน แม่งรถต้องล็อกตลอด เลเวลหรือเลเวลนี่แหละ ก็อยู่ประมาณ มีที่เดียวนะที่เนี้ยนี่ตรงนี้ตรงนี้ แต่เหมือนเชื้อไวรัสเนี่ยทุกอย่างวงแดงๆ แบบใครไม่มีรถก็ทำใจนะ แนะนำเลยเช่ารถ โล ละแสน 150,000ขั้นต่ำนะ รวยอ่ะต่อยอดได้อ่ะรวยเลยอ่ะ เดี๋ยวพาไป เลเวลไปปัดมาเดิม มาก็มาถึงเลเวล เลเวลเลเวลเลเวลอะไรสักอย่างโอ้ยชนปิวเลยไปเนี่ย ส่งพลังจัดแล้วคันนี้ ตัวร้ายด้วยไง จะพาไปดูตู้ก็อยู่ชั้น2มั้ง จำไม่ผิด เดินติดอะไรเนี่ยนี่ไง มาถึงก็ เจอปีศาจเลย นี่ตู้นี้ ก็อย่างแรกก็ จะมาบอกวิธีตีตู้ก็ตีนี้ก่อนนะแนวเนี้ย ใช้ของนิดเดียวเนี้ย แบบฟาร์มเหล็ก เอ้ย นั่นแหละฟาร์มเหล็ก ฟาร์มเหมืองแล้วแค่2อย่างเงิน500ชิว ตีตู้ก็ตีกุญแจตู้ก็มาตีนี้เนี่ยเอานี้มาตีใช้เงิน25,000เหลือๆแล้วก็ไปเปิดตู้ ชิว ชิวเลย นี่เราก็จะได้แบบนี้มา เก็บของได้เป็นล้านอะ ไม่เก็บมอเก็บของได้เป็นล้านอะ ไม่มีอะไรมากนะคลิปเนี้ยอยากให้สอนอะไรก็ คอมเมนต์มา เลยอยากสอนให้สอนพื้นฐานหรืออะไร เกี่ยวกับประเทศเกี่ยวกับการเล่น ทริคต่างๆแบบตึงจัดเนี่ยฝีมือตึงจัดเนี่ย แล้วคลิปนี้ก็ลาไปก่อนอ่ะปิ๊ง อย่าลืมลิงก์ Discord ก็ อยู่ใต้คอมเมนต์ นั่นแหละไป จบกันด้วยคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีเลยคนดู